สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกา 27 นาทีนะครับผม กับอีก 1.8 กิโลนะครับ เราก็จะฮอดหน้างานมื้อนี้นะครับ หน้างานมื้อนี้ครับ อยู่ที่บ้านยางครับ ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อแลงนี้นะครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ไม่รู้ว่างานอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็บุญบั้งไฟแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็นะครับ วันนี้มีหมอลำใกล้กันด้วยพี่น้องครับ หลากหลายคณะครับ แต่สาวน้อยเราอยู่ที่บ้านยางครับ ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นบุญบั้งไฟนะครับ เพราะเจอแล้วนะครับ เราเจอนะครับ รถบั้งไฟครับ นี่พี่น้องครับ บ้านยางนะครับ โอเคนะครับ พี่น้อง บรรยากาศกำลังสิไถหดนะครับ ไถให้ฝนตกห่ำใส่ แล้วก็เริ่มต้นการปลูกข้าวพี่น้องครับ ฤดูกาลปลูกข้าวมาฮอดแล้วนะครับ พฤษภาครับ ครับ นี่คือรถแห่บั้งไฟครับ ตอนนี้ยังประดับประดานะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นจะแห่มื้อใด แต่ว่ามื้อแลงนี้นะครับ วันที่ 25 พฤศจิกายนครับ ทีมงานสาวน้อยเฮาจะได้ทำการแสดงครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเล่นหม่องใด แต่ว่าผมตั้ง GPS ไปที่วัด วัดบ้านยางนะครับ นะครับ บุญบั้งไฟพี่น้องครับช่วงนี้ แล้วก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับพี่น้องครับ เหลืออีก 1 เดือนกับเดือนหนึ่งละ เหลือแค่ 1 เดือนครับ รู้สึกใจหวิวๆ พี่น้อง เหมือนกับว่าเราไปอย่างนี้ทุกวันแล้ว เฮาได้หยุดวงพักวง คิดฮอดพี่น้องนะครับ แต่ก็จะอัปเดตชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าการอยู่บ้านก็จะไปนั่นมานี่ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ อย่าลืมเบิ่งเด้อพี่น้องครับ 1 เดือนครับ หลังจากนี้มีแต่บุญบั้งไฟทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากที่โซนร้อยเอ็ดพี่น้องนะครับ โซนร้อยเอ็ดส่วนมากนะครับ แล้วก็เป็นแถวกรุงเทพ กทม. นะครับ เป็นงาน กทม. นะครับ แล้วสิเลี้ยวเข้าไปในวัดเบิ่งพี่น้องครับ มีอะไรไหมอยู่ในวัด นี่นะครับ คือบ่หยับไปอีกเนาะครับ มันตันทาง น่าจะวัดนี้เนาะนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยมากนะครับ นี่นะครับ มีสามารถลงรถได้นะ นะครับ เพราะว่า ขึ้นไปเทิงๆ ซะก่อน ด้านบนก็จะมี เมื่อยนำเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเจอลิขสิทธิ์คือแรงมากนะครับ แล้วเราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ก็ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปไปนะครับ เพื่ออิหยังครับ จุดมุ่งหมายในการถ่ายคลิปก็คือ เราสามารถถ่ายคลิปได้แล้วก็เปิดอันนี้ได้นะครับ มันก็บรรลุผลนะครับ ตรงนี้คือใกล้เวทีหรือเปล่า ภาวนา แต่ว่าห้องน้ำสวยมากนะครับ เป็นแบบมานี่นะ ประมาณนี้ครับ